ตอนนี้ก็กำลัง ล้างผักคนเดียว จะล้างผักไปไหน นะก่อนที่จะ เอาไปให้จ๋อเขาจะล้างก่อนนะโยมนะ ล้างแล้วไปหาจ๋อกัน นะก็ <laughs> ได้ผักกาด เอามาให้ ท่านประธาน ท่านประธานจ๋อ ผักกาดไม่รู้ โอ้โห เอาทั้งกันนั้นเลยเว้ยเอาปากมาคาบเลยนะแสดงว่าหิวจริงเออเป็นไงลูก ไหนมาวันนี้ไม่เห็นเท่าไหร่เลย
เมื่อเช้ามาแต่เช้าตอนผมไปรับพระบิณฑบาต
นี่
ขึ้นเก็บแล้วก็นะพุทธนี่นั่งกิน
อ๋อ เหรอโอ
ครับเก็บแล้วก็อุ้มแล้วก็ลงมานั่งกินโอ้โหเดินไกลพอดี
้ โอ้ยน่าจะถ่ายรูปให้เดินไว้
ไปเจอโทรศัพท์ไปเลย
อืม
เก็บเต็มต้นแล้วก็สั่นเงยไปเห็นแต่อุ้มแล้วก็ลงมา
เมื่อกอซุกนี่
นี่
อ๋อถึงว่าเมื่อเช้าหลวงตาเชิดเรียกไม่ยอมมาอืม
มากินแล้วก็ทุกแต่เช้า
ไม่ยอมลงอืม ที่แท้ก็ได้กินก่อนนี่เอง นะ วันนี้ได้ผักหวานๆคนเดียว
ไอ้ไอ้มะละกอทุก
ผักหวานเจี๊ยบ
อืมนะคุณนี่
เฮ้ยเคี้ยวจับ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 เด้อ เฮ้ย น่าอร่อยขนาดนั้นเนาะ เคี้ยวดังแบบจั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 บโอ้โห เต็มปากเต็มคำ <laughs> นะวันนี้กินผักกันอยู่นะผักล้างไปเรียบร้อยแล้ว นะก็ผักที่โยมเอามาถวายก็ดีหรือซื้อที่ตลาดก็ดีเนี่ยก็จะนำมาล้างก่อนทุกครั้งคนโยม เพราะเราไม่ได้ปลูกเองเราไม่รู้ว่ามีสารพิษหรือเปล่าเพื่อสุขภาพที่ดี นะของเจ้าลิงอ้วนคนโยมนะพ่อไข่ย้อย
ไอ้ยิ่งไอ้ยิ่งเอามากัด
<laughs> โอ้ อร่อยไหมจ๋อ กินแบบแซ่บๆนะใครชอบกินผักเนี่ย นะใครไม่ชอบกินผักมาต้องมาดูจ๋อเป็นตัวอย่างไว้นะโยมนะ ใคร ชอบกินผักเนี่ยมันต้องดูจ๋อไว้เลย เออ
โฆษณาของเล็กน้อย
กินแซ่บๆนะเนี่ย เด็กๆกินผักแข็งแรงมันจ๋อเนี่ย ปีนต้นไม้ก็เก่งด้วย <laughs> ร่างกายสะอาดไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเลย <laughs> ยังไม่เคยเห็นจ๋ออาบน้ำนะโยมนะ นะดูกินนะโยม นะกินเป็นตาอร่อยมากๆนะ กินจับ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 เลย อืม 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 ยังไงลูกโอ้ คงจะอร่อยนะด้วย นะถ้าหิวจริงๆก็จะประมาณนี้คนโยมก็จะกินประมาณนี้นะ ถ้าหิวจริงๆก็จะเงี้ย นะ คันคันคัน นะถ้าหิวไม่จริงก็จะกินทิ้งกินขว้างอันนี้นี่ ของแท้หิวของแท้ พอดีลูกศิษย์เห็นนะก็ไปบอก จานจ๋อมานั่งรอแล้วนะ นะก็ อ๋อผักกาดนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาให้จ๋อโยม นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะเรื่อง ความ สะอาด แต่ผักก็ล้างไปที่เรียบร้อยนะคุณโยมนะจึงได้เอามาให้จ๋อ กินแซ่บๆเลย
รักคอแล้วนะ
อร่อยไหมลูก เอาแล้วเน่งได้เรียกเน่งเฟิร์สไปเดี๋ยวเอาเอาเอาทับทิมไปล้างแผลหน่อยไป โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เอาทับทิมไปล้างแผล มา
มันออกมาเอาอะไรมันกินแล้วเรียกก็ติดไข่
โอ้โห ดูนะดึงเอาดึงเอาแล้วคุณโยม ว้ายใครกินผัก ใครไม่ชอบผักนะมาดูจ๋อโยมนะ นี่ เห็นไหมอ้ำโอ้ยดู ปากที่กินนี่ไม่ต้องห่วงเลยโยม ยังไงลูกอร่อยไหม จับจับจับ <laughs> จอยจ๋อนะ กินน่าอร่อยมาก ยังไงลูก หืม นะก็ได้ผักแซ่บๆคนเดียว ตอนนี้จอได้ผักแซ่บๆ นะ เฮ้ย มันอร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ เฟิร์สเอาทับทิมไปหาหมอเลยลูก